แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เสียงยังไม่มา 100% นะคะ แต่เราจะมาอัปเดตเราชนะใครได้ไม่ได้รับเยียวยารอบ2 เงิน 3,500 บาทเช็คได้ที่คลิปนี้นะคะ แอดต้องขออภัยเสียงแอด นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังนะคะ ระบุชัดมาตรการเราชนะ มีผู้ได้สิทธิ์ 35 ล้านคนมีทั้งกลุ่มที่ได้และไม่ได้นะคะ เริ่มมีความชัดเจนกับมาตรการเยียวยารอบ 2 ในชื่อเราชนะ ที่รัฐบาลเดินหน้าจ่ายเงินเยียวยารวมเดือนละ 3,500 บาท เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก่อนที่จะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการในวันอังคารที่ 19 นี้ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ กล่าวเมื่อวันที่ 14 มกราคมว่ามาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผ่านเราชนะเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนสิ้นเดือนมกราคมนี้ คาดว่าครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด ประมาณ 30-35 ล้านคน การลงทะเบียนเราชนะพยายามไม่ทำให้ยุ่งยากเหมือนรอบที่ผ่านมา มุ่งเน้นใช้ฐานข้อมูลเฉพาะและเลขบัตรประชาชน รัฐมนตรีคลังระบุรายละเอียดเพิ่มเติมของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ และไม่ได้รับสิทธิ์ในมาตรการเราชนะดังนี้ เป็นได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ รัฐมนตรีคลังกล่าวว่าในส่วนของผู้มีรายได้น้อยและอยู่ในโครงการคนละครึ่ง นับว่าเข้าข่ายได้รับสิทธิ์เพื่อใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถกดเงินสดผ่าน ATM หรือนำไปใช้ต่อในโครงการคนละครึ่งได้ สำหรับกลุ่มอื่นที่จะได้รับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ 3,500 บาท ในช่วง 2 เดือนระหว่างมกราคมกุมภาพันธ์ 64 นะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับสิทธิ์ทั้งหมด เพราะเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ส่วนพ่อค้าแม่ค้าแม้จะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง หากมีรายได้น้อยสามารถลงทะเบียนรับเงินผ่านเราชนะ รวมถึงวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ผู้ส่งอาหารเดลิเวอรี่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ มาดูผู้ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ รัฐมนตรีคลังระบุว่าส่วนข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ได้รับความช่วยเหลือแล้วยอมรับว่าคงต้องตัดสิทธิ์ดังกล่าว ขออภัยในเสียงที่แหบแห้งของแอดนะคะ